รัสเซีย อี ยู ออกโรงป้องจีนจากกลุ่มออคุส สำนักข่าวอาร์ทีรายงานว่าหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงของมอสโกกล่าวว่ากลุ่มสมาชิกออคุสไม่เพียงแต่จะแข่งขันกับจีนเท่านั้น แต่ยังทำให้ตะวันตกหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเผชิญหน้ากับรัสเซียด้วย ข้อตกลงทางภูมิรัฐศาสตร์ฉบับใหม่ ซึ่งสหรัฐและสหราชอาณาจักรร่วมมือกับออสเตรเลีย ในการที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีขั้นสูงของเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ในมหาสมุทรแปซิฟิก ถือเป็นก้าวที่ไม่เป็นมิตรกับรัฐบาลปักกิ่งเท่าที่ควร แต่นั่นหมายรวมถึงรัฐบาลมอสโกด้วย โดยนายนิโคเล พาตรูเชฟ เจ้าหน้าที่ระดับสูง ซึ่งเป็นเลขาธิการคณะความมั่นคงแห่งชาติของรัสเซีย ได้กล่าวกับหนังสือพิมพ์ อากูเมนตีไอฟาตี ของรัสเซีย โดยเขากล่าวว่ากลุ่มออคุสกำลังจะสร้างผลกระทบต่อสถาปัตยกรรมของความปลอดภัยทั้งหมดในเอเชีย ส่วนทางด้านของรัฐมนตรีต่างประเทศของ อี ยู ออกโรงหนุนฝรั่งเศสสุดตัวระหว่างการประชุมเมื่อวานนี้ที่นิวยอร์ก เรื่องที่ออสเตรเลียฉีกสัญญาเรือดำน้ำมูลค่า สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐจากกรุงปารีส และหันไปทำข้อตกลงกับสหรัฐและอังกฤษแทน โดยผู้นำ อี ยู กล่าวว่านโยบายของโจไบเดนไม่แตกต่างไปจากทรัมป์ โดยทางด้านของนายโจเซฟ บอเรล ซึ่งเป็นประธานด้านนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปหรือ อี ยู กล่าวภายหลังการประชุมแบบปิดลับของเหล่ารัฐมนตรีต่างประเทศ อี ยู ซึ่งได้เดินทางมาร่วมประชุมประจำปีของสมัชชาใหญ่สหประชาชาติในนครนิวยอร์ก ว่ารัฐมนตรีต่างประเทศสหภาพยุโรปแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ามีความสมานฉันท์กับฝรั่งเศส และกล่าวว่าการที่สหรัฐอังกฤษและออสเตรเลียทำเช่นนี้ ถือเป็นการกระทำที่ตรงกันข้ามกับข้อเรียกร้องที่ให้มีความร่วมมือเพิ่มมากขึ้นกับสหภาพยุโรปในอินโดแปซิฟิก